ดิว จับมือด้วยอ่ะ เขามีท่า finale กันทุกคนเลยนะ เขามี finale แบบจบท้ายเดินลงกันทุกคนเลยแต่ของเราต้องอยู่ร้องเพลงต่อมีท่าสวยๆนะอย่ายอมแพ้น้องหมายเลขหนึ่งเชิญค่ะ marker ครับ marker ครับแหม ต้องเข้าใจน้องอายุเยอะแหละก็จะจำทางกันไม่ค่อยได้ มองกล้องไหมคะ น่ารักมากจริง เป็นช่วงสมรกสมรักนะคะ ฝากถือด้วย จะมีใครใช้ศิลปินได้ขนาดนี้ มาถ่ายรูปกับเขาใช้ก็ถือกระเป๋าด้วย หล่อมากจริง อ่าเซเลบอ่ะ
แก๊งเดียวกันหมดเลยนะ
น้องเขาดารามากจริง
คนแรกที่
สวยงามค่ะหมายเลขต่อไปเชิญค่ะ มองกล้องไหมคะ รบกวนมองกล้องนี้นะคะ ในแบบเราถึงหน้าตาจะดูแบบธรรมดาธรรมดาแต่อ้วนมากด้วยนะคะ นะเรามองกล้องก่อนนะคะมองกล้องก่อนมองกล้องก่อนนะคะ มองสเตฟานนิดนึง ขึ้นเลยค่ะ
แล้วรายงานมาหนู ดิวดิวไม่เคยได้ถ่ายรูปกับเราบนเวทีเลยนะเราไม่เคยขึ้นเลย ไม่ลงมาไม่ทัน อ๋อเรามาไม่ทันโอเคเข้าใจ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ สุขเข้าอ้อมอกของน้องดิวเลยทีเดียวหมายเลขต่อไปเชิญค่ะ
เก่งกีแล้ว
อามองกล้องนะคะ
ตูดอ่ะเหมือนกล้ามเนื้อมันเก่งเว้ย
มองกล้องก่อนนะ สบตาคริสโตเฟอร์สักนิดนึง เราเปลี่ยนชื่อเยอะ เรายืนประมาณสามรอบเราจะมีชื่อประมาณสิบกว่าชื่อ กลับขึ้นค่ะหมายเลขต่อไปเชิญค่ะ พยายามมองกล้องกลางไว้นะคะหมายเลขต่อไปเเชิญค่ะ หุยป้ายหัวใจน่ารักอ่ะ ไฟวิ่งด้วยหลายสีมากอ่ะดิวดิวมีป้ายไฟเป็นลายหัวใจวิ่งได้ด้วยนะ ของบ้านเราบ้านเรา อ๋อ จะบอกใจ อ่ะเรียบร้อยไหมคะเรียบร้อยอ่ะอ่ะอ่ะ ไปต่อไปเชิญค่ะ อีกแปดท่านสุดท้ายนะคะมองกล้องนะคะ หมายเลขต่อไปเชิญค่ะ เซ็กซี่อ่ะกระโปรงยาวแต่แอบซีทรูนะ
เกลียด
มองกล้องมองกล้องเป๊ะ
นะแล้วมึง
เธอกับฉันสุดฤทธิ์
เฮ้ยเดี๋ยว
มา
เดี๋ยววันที่ห้ากูมาจากงานแต่ง รีบกลับมาให้ทันเว้ย
คาวาอี้
เดี๋ยววันที่ห้าเดี๋ยวมาจากงานแต่งเดี๋ยวนุ่งผ้าถุงมาเลย
สวยงาม
ลงทุนแต่งงานแต่ง
หมายเลขต่อไปเชิญค่ะ ดูไว้นะคะผู้พิทักษ์สันติราษฎร์หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ จริง บุคคลในราชการเป็นอย่างนี้แหละดูไว้นะคะ หมายเลขต่อไปเชิญค่ะ สวยงามน่ารักมองกล้องค่ะ อ่ะสวยงามเชิญหมายเลขต่อไปเลยค่ะ
ช่วยช่วย
เดินแบบหมดแรงมาเลยอะ โอ้ ทุกวงในศิลปินกันสุดฤทธิ์ เชิญค่ะ ดาราเกาหลี เห็นไหม ชอยชีวอนกับลีดองเฮเขาถ่ายคู่กัน
พี่ดิวเป็นลีดองเฮ
เอามองกล้องกันสวยงาม อ่ะนะคะหมายเลขต่อไปเชิญค่ะยืนพอยเท้ารอด้วยอ่ะชอบตรงนี้ นางแบบตั้งแต่ข้างหน้าเวทีเลยทีเดียว อ่ะมองกล้องไหมคะมองกล้อง เห็นไหมพอเราได้มีรีจอยเราได้ใช้เงินเราจะได้กอดเอวศิลปิน พอเราไม่ได้ควักเงินได้กอดไหม นั่งมองผู้ชายไกลๆมันไม่ได้ feel น้องเอ้ยจริง เห็นนะเห็นนะ นางแบบอะจริง มาค่ะ งามดั่งไทยมากจริงค่ะ เห็นนะอยู่ท่ายืนนะแม่พลอยชัดๆจริงๆ นะแม่หญิงแม่หญิงเรไร อาจารย์ดารามาทุกช่อง นะคะ marker กับ marker อย่าลืม marker นะคะ สวยงามมาได้ทำไมเชิญค่ะ สวยมาก ส่งสายตากับตากล้องไว้นะคะ และหมายเลขต่อไปค่ะ เราจะ finale แล้วนะคะ finale ได้สวยมากจริง อ่า สายเอวด้วยเพลงไม่มีเหลือกระสาย เนี่ยเพลงไม่ต้องเดี๋ยวสายเอง finale สวยๆเลยนะคะ เอาล่ะค่ะปรบมือผู้โชคดีทุกท่านที่ขึ้นมาบนเวทีในการร่วมถ่ายรูปกับศิลปินด้วยนะคะ และสำหรับการร้องเพลงในวันนี้ไมค์ลอยไม่เพียงพอสำหรับศิลปินของเรานะคะเดี๋ยวต้องใช้ไมค์สาย
สาย
เพิ่มพลังเสียง
ครับ
นี่ค่ะ
ที่ตอนนี้ผมคิดอะไรไม่ออกแล้ว
มันเบอร์